สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ครับช่างยศจิมห้าพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศครับเวียนใหญ่ครับช่วงล็อกดาวน์ครับวันที่สิบเก้าครับเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับบรรยากาศเป็นจังไดครับมาเบิ่งครับผม เบิ่งแล้วชมแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างครับเพื่อบ่พลาดตอนต่อไปเนาะครับเนาะ แต่ก็เป็นกำลังใจกับช่างยศนำเลยครับเด้อ ครับนี่คือบรรยากาศครับวงเวียนใหญ่ครับตอนกลางวันนะครับเนาะ ช่วงล็อกดาวน์ครับวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ครับผม ก็ เบิ่งบรรยากาศบ้างครับ เงียบบ่ครับผมกลางวันครับผมกลางวันกลางวันนะครับเนาะ ก็เบิ่งเบิ่งไปครับนี่คือบรรยากาศครับ ถ่ายพี่น้องเห็นบรรยากาศครับช่วงล็อกดาวน์ครับ วงเวียนใหญ่ครับบรรยากาศเวียนใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้อง ก็มีรถแล่นมาหลายครับพี่น้องก็มีรถ ซ้ำพี่น้องเห็นนะครับ ผ่านช่วงสงกรานต์นะครับเนาะรถบ่ค่อยมีครับผม ก็อาจจะเป็นกลางเว้นครับเพราะพี่น้องเพราะว่าคนทำงานครับผม นี่คือกลางเว้นครับเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกลางเว้นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งบรรยากาศเออ ช่วงค่ำครับผม นี่คือบรรยากาศโรงเรียนใหญ่ครับ ช่วงล็อกดาวน์ครับ อยู่นั่นอยู่ฝั่งไอ้เมอร์รี่คิงครับข้างๆกับตลาดโรงเรียนใหญ่ครับผม เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศครับตลาดโรงเรียนใหญ่นะครับเนาะว่าเป็นจังไดครับผม ก็แถวเวียนใหญ่เลยครับทุกห้านาทีครับจะมีรถหวอ พยาบาลตลอดครับผมกับพี่น้องก็ทำงานหนักอยู่ครับ ก็เอาแรงใจ ฝากแรงใจก็ให้กับพี่น้องครับที่ สละเวลาครับส่วนตัวครับ มาทำงานเพื่อชาตินะครับเนาะเพื่อพี่น้องประชาชนเฮาครับผม ก็คือ บุคลากรต่างๆครับการแพทย์หรือว่า มูลนิธิทั้งหลายครับก็ ให้ทุกท่านครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับผม ในหน้าที่การงานนะครับเนาะ เขาเสียสละพอพี่น้องครับผม เรามาเบิ่งครับบรรยากาศ หน้า ตลาดวงเวียนใหญ่ครับเป็นจั่งใดครับผม นี่คือบรรยากาศครับตลาดวงเวียนใหญ่ครับเงียบครับผมเงียบสนิทครับ ยิ่งกว่าต่างจังหวัดครับผม ยิ่งกว่า ช่วงสงกรานต์ทุกๆปีครับผม ถนนหนทางกรุงเทพก็สิเงียบจั่งซี้ล่ะครับ ช่วงสงกรานต์เนาะครับเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ส่วนด้านขวามือเนี่ยครับก็เป็น สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ครับ ก็มีรถตุกๆจอดอยู่นะครับเนาะรอผู้โดยสารมาจากต่างจังหวัด ปกติคนสิหลายครับ นะฮะนั่งรถไฟมาครับจากกรุงเทพมหาชัยเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับตอนกลางคืนครับผม ช่วงสักทุ่มหนึ่งนี่ครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ช่วงล็อกดาวน์ครับกรุงเทพมหานครครับผม วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ครับผม ก็นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ รถกับใครมีเครื่องเว้นนะครับพี่ก่อนครับผม การจราจรส่วนมากคนสีไปทำมาจากที่ทำงานนะครับเนาะ การรถว่าใครหลายปานใดครับก็เคลื่อนตัวได้ เรื่อยๆครับผม ก็มีพี่น้องครับมาออกกำลังกายอยู่ครับช่วงทุ่มหนึ่งนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศครับ การจราจรครับรอบวงเวียนใหญ่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ ที่ถนนลาดหญ้านะครับเนาะนี่คือบรรยากาศครับ ตรงถนนลาดหญ้าครับผม บรรยากาศการจราจรครับแล้วก็เบิ่งวิวงามครับผม ปูตาครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ แนมเข้าไปข้างในกับมีพี่น้องอยู่ครับ ยังออกกำลังกายอยู่นะครับเนาะปกติก็จะปิดสองทุ่มครับผม ตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายได้อยู่ครับทุ่มหนึ่งครับผม มีพี่น้องออกกำลังกายอยู่ครับ
รับซ่อมคอมพิวเตอร์นอกสถานที่โทร ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ไอ ดี ไลน์ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด สอง ห้า สี่ สาม รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
นี่คือบรรยากาศช่วง ล็อกดาวน์ครับวงเวียนใหญ่ครับผม บรรยากาศวงเวียนใหญ่ช่วงล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครนะครับเนาะวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ครับผม ก็เดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ช่วง โรบินสันเก่าเนาะครับเนาะถนนลาดหญ้าครับว่าเป็นอย่างไรครับมาเบิ่งครับผม ก็บ่แตกต่างกันไงครับครับ หน้าตลาดวงเวียนใหญ่ นะครับ แล้วก็ แถวถนนลาดหญ้าครับบ่ค่อยมีรถปานใดครับผม ปกติก็บ่มีรถอยู่แล้วครับคนก็บ่ค่อยหลายครับช่วงทุ่มหนึ่งก็สิเงียบแล้วครับวงเวียนใหญ่ครับผม บ่มีคนแล้วครับ เดี๋ยวช่างยศสิพาพี่น้องครับลงมาข้างล่างครับ เพื่อเบิ่งบรรยากาศข้างล่างนะครับเป็นจั่งใดครับเราจะพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าห้างนะครับผม ห้างแพลตฟอร์มครับหรือโรบินสันเก่านะครับเซ็นทรัลเก่านะครับเนาะพาดยาครับผม มาเบิ่งมาครับบรรยากาศเป็นจั่งใดครับผมเงียบส่ำใดครับ เบิ่งกันครับ นี่คือบรรยากาศหน้าห้างครับผมปกติห้าง นี่ครับแต่ก่อนเซ็นทรัล นะครับเนาะ เซ็นทรัล โรบินสันครับจะมีคนเยอะๆแล้วครับข้างล่าง ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับผม ช่วงนี้ครับเงียบครับผม ช่วงสองปีสามปีมานี้ครับ ห้างแถวนี้ครับเงียบมากเลยครับผมเพราะว่ามีห้างเกิดแล้วนะครับตรงไปนี่ก็เป็นห้างไอคอนสยามครับผม นะครับช่วงนี้ก็ขบวนก็สิปิดเลี่ยนครับบ่ค่อยมีคนครับผม นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ช่างยศขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ช่างยศนะครับเนาะคลิปหน้าช่างยศสิพาไปเที่ยวไสก็ อย่าลืมครับกดติดตามครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม